จอยที่บ้านวันนี้เป็น cardio โยคะกันนะคะโยคะง่ายๆฝึกได้ในทุกๆวันนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียกเหงื่อกันนิดนึงแบบ soft ๆเนาะ สามารถฝึกได้คนมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานก็ฝึกได้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรานั่งสู่ท่า Child Pose ก่อนเนาะ ทำสมาธิกันสักครู่นะคะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะ นั่งทับส้นเท้าเหยียดแขนไปด้านหน้า วางหน้าผากลงที่พื้นได้วางไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆทั้ง3รอบลมหายใจ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วก็เลื่อนฝ่าเท้าประกบกันนะคะ Butterfly Pose นะคะเอามือจับ ปลายเท้าค่ะขยับข้อต่อ สะโพกเราก่อนเนาะ เป็นการอบอุ่นร่างกายกันนะคะ15 หรือ 20 นาทีก็ได้นะคะเอาเท่าที่ไหว มีท่าเบสิกพื้นฐานที่ฝึกเกือบจะทุกวัน Butterfly Pose ช่วยเปิดสะโพกนะคะ ถ้าไหวก็ ขยับเข่าขึ้นลงให้สูงๆให้มาตีกับข้อศอกเลย จากนั้นคลายกางขาทั้งสองข้างออกค่ะหายใจเข้าชูสองแขนขึ้นนะคะ หายใจออกเอนไปขวาค่ะ นี่จะเร็วนิดนึงนะคะว่าเป็น cardio นะคะหายใจเข้าไปทางซ้ายหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะหายใจออกไปทางซ้ายค่ะ หายใจเข้าชูสองแขนหายใจออกทางซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง ไปทางซ้าย กลับมาตรงกลาง ไปทางขวาค่ะลดศอกซ้ายลง จากนั้นประสานมือที่หน้าอกค่ะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออก ยืดมือไปจับปลายเท้า เกี่ยวนิ้วโป้งเท้านะคะหายใจเข้า ยืดอกหายใจออกค่อยๆพับลำตัวลงค่ะงอศอกลงค่ะวางหน้าผากที่พื้นได้วางนะคะวางไม่ได้ไม่เป็นไร ค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ พนมมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าชู หายใจออกบิดไปทางขวาหมุนตัวตามองข้ามหัวไหล่ขวาค่ะหายใจเข้าแขนค่ะหายใจออกบิดไปทางซ้ายค่ะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะมือขวาจับหัวเข่าซ้ายค่ะหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดู วางมือไว้หลังสะโพกแบบนี้หายใจเข้า ยกหน้าอกยกสะโพกขึ้นนะคะ
ทิ้งศีรษะไปด้านหลังได้ทิ้งค่ะ จากนั้นหายใจออกลดสะโพกลง
เก็บคางค่ะ หายใจเข้ารอบสองค่ะ หายใจเข้ายก
สะโพกขึ้นเปิดอก เงยหน้าตามองไปด้านหลัง หายใจออกลดสะโพกลง
รอบสุดท้ายค่ะ ยกสะโพกขึ้นเปิดอก
เงยหน้าตามองไปด้านหลังค่ะ จากนั้นหายใจออกลดสะโพกลงค่ะ
เก็บคางที่อก
จากท่านี้นะคะ วางมือไปด้านหน้า
ตั้งหัวเข่า คลายขาออกเป็นแคทคาวค่ะ เดี๋ยวเราจะทำ
หายใจเข้าเช็ค
หัวเข่าข้อศอกข้อมือข้อต่อสะโพกอยู่ตรงกันหรือยังนะคะเอาทุกส่วนนะคะให้ถูกต้องให้ตรงกันก่อนนะคะก่อนจะไปเข้าท่าเนาะ ถ้าใครที่เช็ค มือแขนขาตรงกันแล้วหายใจเข้า
แคทคาวก่อนเนาะกระดกก้นขึ้น ขมแมวท้อง
หายใจออกเก็บคางชิดอกโก่งหลังขึ้นตามองที่สะดือหายใจ
เข้าหย่อนท้องต่ำ ตามองที่เพดาน
หายใจ โก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะหายใจเข้า
หย่อนท้องลงต่ำเชิดอกเชิดคางคอไม่ย่นนะคะ
หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังให้สูงกดคางที่อกตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้าส่งขาขวาไปด้านหลังไกล
คว่ำสะโพกขวาลงพอยไปเท้าขวาค่ะ จากนั้นส่งแขนซ้ายไปด้านหน้าค่ะ ยกแขนยกขาขึ้น
งอศอกงอเข่ามา ศอกแตะท้องเข่าแตะหน้าผาก หายใจเข้า
ยกขึ้น
ออกงอศอกงอเข่าค่ะเจอกันตรงกลาง
รอบสุดท้ายยืดแขนยืดขาออก แล้วอาร์คขึ้น
งอศอกงอเข่ามาเจอกันตรงกลางค่ะ
จากนั้น ยืดแขนยืดขากลับไปก่อนค่ะ แขนซ้ายอ้อมหลังไปจับเท้าขวาค่ะ
เก็บท้องใช้ core body หายใจเข้า
แล้วเชิดอกขึ้นแล้วค่อยๆส่งขาขวาขึ้นหาเพดาน 3 2 1
คลายค่ะวางมือวางเข่าขวากลับไปเบาๆค่ะเราจะสลับข้างนะคะเร็วนิดนึงนะคะเพราะวันนี้เป็น cardio นะคะใครตามไม่ทันก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ไหวนะคะ ยืดขาซ้ายไปด้านหลังไกล
ถอยไปเท้าซ้ายนะคะส่งแขนขวาไปด้านหน้าหายใจเข้าอัพขึ้น
หายใจออกงอศอกลง งอศอกงอเข่าแตะกันหายใจ
เข้ายืดแขนยืดขาขึ้น
หายใจออกงอศอกงอเข่าเจอกันตรงกลางรอบ
สุดท้ายหายใจเข้ายืดแขนยืดขาอัพ หายใจ
ออกงอศอกแตะท้อง
จากนั้นยืดกลับไป หายใจเข้ายืดอก หายใจออกว่าแขนขวา อ้อมหลังแล้วจับไปที่ปลายเท้าซ้ายเชิดอกส่งขาซ้ายขึ้นหาเพดาน เชิดอกขึ้นตามองไปด้านหน้าค่ะไม่มองลงนะคะหา balance 3 2 และ 1ค่ะค่อยๆคลายหัวเข่าลงปลายมือลงค่ะ
จิกปลายเท้า โด่งสะโพกขึ้นเป็น Mountain Pose ค่ะ ย่ำเท้าอยู่กับที่ซ้ายขวาซ้ายขวา ยืด hamstring ยืดหลังของเรา กดนิ้วมือกลางนิ้วมือออกกว้างๆค่ะ นิ้วมือกดให้แน่นๆเขม่าท้องแล้วโด่งสะโพกขึ้น กดส้นเท้าสองข้างลงที่พื้นค่ะ มีท่าภูเขาหรือ Mountain Pose นะคะ จากนั้น นั่งลงทับส้นเท้าค่ะสู่ท่า Child Pose หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆ แล้วค่อยๆเดินมือเข้ามาแล้วยกลำตัวกลับขึ้นมา ก็เลื่อนฝ่าเท้าประกบกันนะคะ Butterfly Pose นะคะ เอามือจับปลายเท้าค่ะ ขยับข้อต่อ สะโพกเราก่อนเนาะ 15 หรือ 20 นาทีก็ได้นะคะ เอาเท่าที่ไหว มีท่า basic พื้นฐานที่ฝึกเกือบจะทุกวัน Butterfly Pose ช่วยเปิดสะโพกนะคะ ถ้าไหวก็ ขยับเข่าขึ้นลงให้สูงๆให้มาตีกับข้อศอก จากนั้นคลายกางขาทั้งสองข้างออกค่ะ หายใจเข้าชูสองแขนขึ้นนะคะ หายใจออกเอนไปขวาค่ะ นี้จะเร็วนิดนึงนะคะว่าเป็น cardio นะคะ หายใจเข้าไปทางซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกไปทางซ้ายค่ะ หายใจเข้าชูสองแขนหายใจออกทางซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง ไปทางซ้าย กลับมาตรงกลาง
ไปทางขวาค่ะลดศอกซ้ายลง
จากนั้นประสานมือที่หน้าอกค่ะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออก ยืดมือไปจากปลายเท้า เกี่ยวนิ้วโป้งเท้านะคะ หายใจเข้า ยืดอก หายใจออกค่อยๆพับลำตัวลงค่ะ งอศอกลง วางหน้าผากที่พื้นได้วางนะคะ วางไม่ได้ไม่เป็นไร ค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ โนมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดู วางมือไว้หลังสะโพกแบบนี้หายใจเข้า ยกหน้าอกยกสะโพกขึ้นนะคะ ทิ้งศีรษะไปด้านหลังได้ทิ้งค่ะ
จากนั้นหายใจออกลดสะโพกลงเก็บ
คางค่ะ หายใจเข้ารอบสองค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นเปิดอก
เงยหน้าตามองไปด้านหลัง หายใจออกลดสะโพกลง
รอบสุดท้ายค่ะ ยกสะโพกขึ้นเปิดอก
เงยหน้าตามองไปด้านหลังค่ะ
หายใจออกลดสะโพกลงค่ะ เก็บคางที่กบ จากท่านี้นะคะ วางมือไปด้านหน้า ตั้งหัวเข่า คลายขาออกเป็นแคทคาวค่ะ เดี๋ยวเราจะทำ หายใจเข้าเช็ค หัวเข่าข้อศอกข้อมือข้อต่อสะโพกอยู่ตรงกันหรือยังนะคะ เอาทุกส่วนนะคะ ให้ถูกต้องให้ตรงกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปเข้าท่าเนาะ ถ้าใครที่เช็ค มือแขนขาตรงกันแล้วหายใจเข้า
cat cow ก่อนเนาะกระดกก้นขึ้นเอาแมวท้อง
หายใจออกเก็บคางชิดอกโก่งหลังขึ้นตามองที่สะดือหายใจเข้า
หย่อนท้องต่ำ ตามองที่เพดาน
หายใจ โก่งหลังเก็บคางชิดอกครับหายใจเข้าหย่อนท้องลง
ต่ำเชิดอกเชิดคางคอไม่ย่นนะคะ
หายใจออกเขมวท้องโก่งหลังให้สูงกดคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้าส่งขาขวาไปด้านหลังไกล
คว่ำสะโพกขวาลงพอยไปเท้าขวาค่ะ จากนั้นส่งแขนซ้ายไปด้านหน้าค่ะยกแขนยกขาขึ้น
งอศอกงอเข่ามาศอกแตะท้องเข่าแตะหน้าผาก หายใจเข้า
ยกขึ้น
ออกงอศอกงอเข่าค่ะเจอกันตรงกลาง
รอบสุดท้ายยืดแขนยืดขาออกแล้วอาร์ขึ้น
งอศอกงอเข่ามาเจอกันตรงกลางค่ะ
จากนั้น ยืดแขนยืดขากลับไปก่อนค่ะ แล้วแขนซ้ายอ้อมหลังไปจับเท้าขวาค่ะ
เก็บท้องใช้ core body หายใจเข้า
แล้วเชิดอกขึ้นแล้วค่อยๆส่งขาขวาขึ้นหาเพดาน3 2 1
คลายค่ะวางมือวางเข่าขวากลับไปเบาๆค่ะเราจะสลับข้างนะคะเร็วนิดนึงนะคะเพราะวันนี้เป็น cardio นะคะใครตามไม่ทันก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ไหวนะคะ
ยืดขาซ้ายไปด้านหลังไกล พอยไปเท้าซ้ายนะคะส่งแขนขวาไปด้านหน้าหายใจเข้า up ขึ้น
หายใจออกงอศอกลง งอศอกงอเข่าแตะกันหายใจเข้า
ยืดแขนยืดขาขึ้น
หายใจออกงอศอกงอเข่าเจอกันตรงกลางรอบ
สุดท้ายหายใจเข้ายืดแขนยืดขา up
หายใจออกงอศอกแตะท้อง
จากนั้นยืดกลับไป หายใจเข้ายืดอก หายใจออกวาดแขนขวา อ้อมหลังแล้วจับไปที่ปลายเท้าซ้ายเชิดอก ส่งขาซ้ายขึ้นหาเพดาน เชิดอกขึ้นตามองไปด้านหน้าค่ะไม่มองลงนะคะหา balance 3 2 และ 1 ค่ะ ค่อยๆคลายหัวเข่าลงคลายมือลงค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ โยคะ cardio โยคะในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะลองฝึกกันดูนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย